พี่น้องครับตระกูลชินวัตรบรรพบุรุษของมันเสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิตรักษาบ้านเมืองนี้หรือเปล่า พี่น้องครับแผ่นดินนี้เป็นของใคร
ของพวกเรา
เป็นของคนไทยทุกคน แล้วทำไม ตระกูลนี้ถึงเอาแผ่นดินยกให้กัมพูชา มันไม่มีสิทธิ์ครับพี่น้องพี่น้องวันนี้จุดยืนของพวกเราทุกคน นับแต่วันนี้ไปเราปฏิเสธอำนาจการปกครองของรัฐบาล ตระกูลชินวัตรทุกรัฐบาล และเราจะกระทำอารยะขัดขืนนับแต่วันนี้เป็นต้นไป พี่น้องครับ วันนี้เราจึงเรียกร้อง ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยมารับหนังสือนี้นะครับ บัดนี้เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่ารัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรหมดความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดินอันเนื่องมาจากมีพฤติกรรมการบริหารราชการแผ่นดินด้วยการทุจริตประพฤติมิชอบอย่างกว้างขวางกระทำการ อันเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย อย่างสม่ำเสมอแทรกแซงครอบงำและบงการฝ่ายนิติบัญญัติโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรมของประเทศอย่างร้ายแรงด้วยการออกพรบนิรโทษกรรมเอื้อประโยชน์ให้แก่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรและพวกพ้อง ยึดเอาประโยชน์ส่วนตัวเหนือประโยชน์ชาติ และล่าสุด คือการสูญเสียดินแดน 4.6 ตารางกิโลเมตรโดยรอบปราสาทเขาพระวิหารให้แก่กัมพูชาซึ่งนับได้ว่าเป็นการสูญเสียดินแดนครั้งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลปัจจุบันเป็นการเสื่อมเสียพระเกียรติยศและเกียรติภูมิของประเทศอย่างร้ายแรง วันนี้มีมวลมหาประชาชนชาวไทยจำนวนหลายล้านคนออกมาร่วมชุมนุมขับไล่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอยู่ทั่วประเทศมวลมหาประชาชนชาวเลยจึงมีมติร่วมกันว่าเมื่อรัฐบาลหมดความชอบธรรมมวลมหาประชาชนชาวเลยทั้งหลายจะทำการปฏิเสธอำนาจการปกครองของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป จึงขอเรียกร้องมายังผู้ว่าราชการจังหวัดเลยได้หยุดปฏิบัติราชการตามคำสั่งของรัฐบาลที่หมดความชอบธรรมนี้ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาขอแสดงความนับถือมวลมหาประชาชนชาวเลยขอบคุณครับ